ก็โจมตีไปแล้วผมย่อโจมตีไปผมปั๊ม
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Knights 2 นะครับผมกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น gameplay เว้ยเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟไทยกำลังจะเปิดแล้วใช่ไหมในวันที่ 10 นี้ แล้วก็ขอมาเล่นแบบว่าเกริ่นๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเกมนี้เล่นแนวไหนนะครับและเล่นยังไงแล้วกันเนาะโอเค เราเข้าไปในเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะ ซึ่งพอเข้าเกมปั๊บนะครับผมเขาจะพาเราไปดูกับตัวละครนะครับที่เรามีอยู่ในณตอนนี้นะครับผมนี่เลย อันนี้เป็นตัวละครในทีมของผมนะครับผมก็จะมีเยอะแยะมากมายทุกคนนะ ก็แบบสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยครับผมนี่ดูอย่างหล่อนี่โคตรหล่อเท่เลยเปล่าตัวละครตัวนี้ ไงโคตรหล่อโคตรเท่ทุกคน เดี๋ยวเราวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนมาดู gameplay คร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดจริงๆนะฮะโอเค แต่ gameplay ของเราก็จะมาตี PVP แล้วกันเนาะแล้วก็น่าจะเล่น dungeon หรือว่าพามาดูระบบอะไรเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะเพราะว่าด่านเนื้อเรื่องผมตีไม่ผ่านแล้วครับตอนนี้ติดเนื้อเรื่องมากๆนะทุกคนนะพอหน้าตาเข้าเกมมานะครับก็จะเป็นตู้นะครับผมตัวละครที่กำลังเข้ามานะครับก็คือตัวทากะละมั้งแล้วก็เอสบาด้านะครับผมที่เข้ามานะครับในล่าสุดนะครับในตู้ raid ล่าสุดนะ โอเค ก็ระบบนะครับผมก็จะมีเยอะแยะมากมายเว้ยฝั่งขวาเนี่ยก็ขอเรียกเป็นแบบว่าระบบของเราแล้วกันเนาะแบบอัพตัวละครอัพนู่นอัพนี่นะครับผมแล้วก็สามารถดูได้นะครับว่าเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนคนนู้นคนนี้พลังเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงดูได้หมดเลยนะครับ และอันนี้ก็จะมี PVP อันนี้ดันฟาร์มนะครับอันนี้ดันรายวันนะครับอันนี้คือลงหอนะครับผมซึ่งจะเป็นหอไม่สิ้นสุดนะครับผมตอนนี้ก็มีหลายชั้นมากๆนะมีทั้งหมด120ชั้นนะครับผมชั้นที่120ได้ 1,100 เพชรเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในการตีนะครับผมหอคอยนะก็สามารถมาเล่นกันได้นะฮะและระบบพวกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายทุกคนมีทั้งตีบอสนะครับผม dungeon รายวันที่ผมบอกไปข้างต้นนะฮะรวมถึง war guild นะครับผมหรือว่าตีบอสกิลนะครับมีหมดเลยนะฮะโอเควันนี้เรามาเล่น PVP ให้ดูสักตา2ตาแล้วกันนะโอเคแล้วกด PVP แบบนี้แล้วกันนะครับผมไป Ready go นะครับผมทีมผมก็จะมีตัวจิ้งจอกนะผมจำไม่ได้ว่าตอนแรกมันชื่อว่าอะไรนะฮะแล้วก็น้องลินของเรานะครับผมแล้วก็จะมีเอสนะ นี่ครับผมแล้วก็จะมีเอสของเรานะครับแล้วก็ลูดี้นะครับผมที่เป็นสายป้องกันนะฮะทุกคนนะก็เล่น4ตัวนะครับผมแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมทีมผมก็จะออกแบบว่า damage นิดนึงนะฮะแล้วก็ยื้อๆนิดนึงนะฮะนี่เลยครับผมค่าพลัง 980,000นะครับทีมระบบก็จะแนวๆนี้เลยโอเคเรามาตี PVP ดูแล้วกันนะครับว่าจะมันหยดติ่งแค่ไหนนะครับแล้วเราก็จะไปรีวิวทีมให้ดูด้วยนะครับว่าตอนนี้เรามีทีมอะไรบ้างนะครับผมแต่เราขอยังไม่เจาะลึกแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเจาะลึกเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปแล้วกันเนาะอันนี้ขอเป็นตี PVP อย่างเดียวแล้วกันนะครับผมไปครับผมโอ้โหเสียงเร้าใจมากทุกคนเปิดมาที่ผมนี่ครับผมโชว์อันนี้คือโชว์รูปแบบว่าตัวละครนะครับผมว่าเขาฝั่งเราเล่นตัวอะไรฝั่งเขาเล่นตัวอะไรนะทุกคนนะไปผมเอาไปโจมตีแล้วโอ้โหอ้าวเรียบร้อยครับผมจบไปที่เรียบร้อย <laughs> จบแล้วครับทุกคนไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่า damage เราแรงไปนิดนึงนะฮะโอ้โหลินทำ damage ไป 100% ไอเปรต โอ้โห คือตอนนี้ตี arena ทุกคนผมมันจบไวมากเลยว่ะยังไม่ทันได้ดู skill เลยทุกคนเดี๋ยวเราไปตี arena อีกแบบหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อแบบว่าจะได้ดูอรรถรสนิดนึง ตีเมื่อกี้มันไวเกินไม่ได้หายใจจบแล้วไอ้เปรตนี่ครับผมเรามาตีแบบนี้กันบ้างแล้วกันนะเราขอตีคนที่พลังสูสีกับเราหน่อยแล้วกันนะครับตี 180,000เลยแล้วกันนะฮะโอเคพลังเท่าๆกันครับผมเรามากกว่าเขา 2,000 นะฮะก็พลังผมว่าไม่ค่อยเกี่ยวหรอกอยู่ที่ตัวละครมากกว่านะเอาจริงๆอ่ะ มา เปิดฉากแล้วผมมาตัวละครของเรานะครับโชว์ไปหนึ่งทีแล้วก็โชว์ตัวเขาไปหนึ่งทีนี่ครับผมอุ้ยทีมเขาเป็นทีมดูดนี่หว่าแล้วก็เพิ่มโกดโอ้โหน่ากลัวมากครับทีมเขาผมบอกเลยแต่เราจะประมาทไม่ได้ครับผม เราจะมาเอ้ยกดอะไรเนี่ย กดผิดทุกคนกดโอเคพลังนี้ก็ได้อยู่ทุกคน มากกว่าเรานะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามาดูอรรถรสกันดีกว่าแล้วก็แบบอยากดูนานๆอ่ะไม่มีอะไรมากเลยทุกคนแพ้ก็ไม่เป็นไรครับผมเอานานๆไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับผมเกมนะครับผมก็สามารถใส่ตัวละครได้หมด4ตัวนะจ๊ะนี่ผมเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็โจมตีไปแล้วผมย่อ โจมตีไปผมปั๊มปั๊มปั๊มมุมมองสวยมากตีไปผมนี่เราลินนะผมเผาไหม้ไปก่อนเรียบร้อยตายไป2ลินเผาไหม้แล้วก็เอสสับไปโอ้โหเรียบร้อยครับผมลินกับเอสนี่คือ damage แรงมากๆนะทุกคนนะแล้วเขาเกิดใหม่อีกรอบนึงครับผมไอรินแต่เรียบร้อยก็ตายอยู่ดีครับผมด้วยน้ำมือของลินตัวนี้นี่เอง คือผมบอกเลยว่าทีมผมนี่ทั้งลินทั้งเอสนี่คือฟันแรงมากๆนะทุกคนนะ damage ที่ทำได้เอ้าจิ้งจอกนำซะงั้นอวย2ตัวนี้แต่จิ้งจอก damage นำนะทุกคนนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมกับระบบ arena นะทุกคนนะระบบ arena เราก็กดเองไม่ได้ครับผมเราก็ให้ bot กดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู dungeon กันบ้างแล้วกันนะครับ dungeon หลักๆนะครับก็อันนี้ก็คือ dungeon แบบว่ารายวันนะครับซึ่งสามารถลงได้1วันต่อครั้งนะครับและเราสามารถลงได้แค่4คนเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะฮะ4ตัวละครเท่านั้นนะครับ ซึ่งแต่ละดันนะครับก็ใช้ตัวต่างกันไปนะครับซึ่งตอนนี้ตัวผมมันโหดแล้วไงก็สามารถแบบว่าเปลี่ยนตัวเล่นมั่วซั่วได้แต่ถ้าคนเพิ่งเล่นนะครับก็จะมีพวกตัวพื้นเขียวพื้นฟ้านะครับที่บางดันนะครับต้องการตัวมากๆนะผมบอกเลยและต่อไปนะครับดันนี้ก็จะมีแบบว่า4แล้วก็8แล้วก็อันนี้นะครับผมแบบยากๆนะฮะ ซึ่งไอ้ดัน4กับดัน8มันต่างกันไหมมันไม่ต่างนะทุกคนนะมันต่างแค่นี่อย่างเดียวครับผมตัวละครที่ลงในสนามนะครับอันนี้คือสามารถลงได้แค่4คนเท่านั้น แต่อุปกรณ์ได้พวกแบบว่าเครื่องประดับนะครับผมสีแดงนะแต่มันเริ่มจาก0มาก่อนนะครับผมแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงสุดยอดนะครับผมประมาณนี้เลย และอยู่ที่เราว่าเราจะฟาร์มมาไหนนะครับ และอันนี้ก็คือสามารถลงได้8คนนะทุกคนนะนี่เลย อันนี้คือลง dungeon ได้8คนนะครับประมาณนี้นะครับเห็นไหมเราใส่ได้8ตัวเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะ โอเคเราตีดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับผมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะไป เอาขำๆไปก่อนนะฮะตอนนี้คือทีมผมมันเริ่มแบบว่าเยอะแล้วไงก็เลยแบบว่าตัวละครลงมั่วซั่วได้แต่ถ้าคนแบบว่าเพิ่งเล่นหรือว่าเซิร์ฟไทยเพิ่งเปิดเงี้ยบางตัวก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันได้ใช้แน่ๆนะครับอย่างเช่นกรอบฟ้าหรือว่ากรอบเขียวนะครับโหดแน่นอนนะครับใน dungeon พวกนี้นะ โอเคผมแล้วมันก็จะมี cutscene นะครับเล็กๆน้อยๆให้เราด้วยดูด้วยนะครับผมถือว่าดีมากๆนะทำเกมออกมาได้สวยมากๆดูว่าผมภาพคือแบบโอเคมากๆนะทุกคนนะโอ้โหดู เป็นตัวละครที่แบบหล่อเท่มากๆนะทุกคนนะ แล้วเราก็ตัวเท่ามดเลยครับผมแล้วก็โจมตีกันไปนะครับซึ่ง skill นะครับเราสามารถ auto ได้หรือว่าเราจะกด skill ได้ด้วยนะครับเห็นปะอันนี้คือแจก buff นะครับเราสามารถดู buff ได้ตรงนี้นะอันนี้คือเลือดบอสนะครับผมแล้วก็ skill บอสรวมถึง debuff ของบอสนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม damage ที่ทำได้นะพอบอสตายนะครับ cutscene ก็จะเป็นแนวๆนี้นะฮะแล้วก็หายไปแปะเรียบร้อยตายเป็นคุยกับรากมะม่วงไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับบอสนะฮะ
Surprise, motherfucker.
และบอสก็กลายร่างเป็นขั้นสุดยอดอีกแล้วย่อเรียบร้อยครับผมบอสเป็นขั้นสุดยอดปั๊บ เราก็สู้ต่อครับผมตอนนี้เลือดบอสก็ได้เหลือประมาณ50นะทุกคนนะเราก็โจมตีไปครับผม เนี่ยผมมันจะมี skill ultimate ด้วยนะฮะซึ่ง ultimate เราสามารถกดเองก็ได้นะครับแต่เราต้องกดอันนี้ออกนะครับเห็นปะปุ่มนี้นะครับผมคือการใช้ skill อัตโนมัตินะ และตัวหลักของเรานะครับเราสามารถเลือกได้นะครับอย่างเช่นผมตอนนี้ผมเลือกรูดี้อยู่เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นตัวอื่นได้อย่างเช่นเราเปลี่ยนมาเป็นเอสอย่างเงี้ย skill ข้างล่างก็จะเปลี่ยนด้วยเห็นปะ skill มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกตัวข้างบนนะครับผมตามนั้นเลยนะฮะ อยู่ว่าที่เราจะเลือกเล่นตัวอะไรเท่านั้นแหละประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีบอก damage ที่เราทำได้แต่ละตัวนะฮะ เราสามารถเลือกกล่องได้นะครับตอนจบเกมนะครับว่าเราอยากได้กล่องอะไรนะครับ และซึ่งของรางวัลนะครับเราก็ต้อง random สุ่มนั่นเองนะจ๊ะไม่มีอะไรมากโอเคผมเนี่ยตัวละครก็จะมีราวๆนี้เลยนะครับผมเนี่ยเยอะมากมายนะทุกคนนะเห็นปะมันก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม พื้นขาวนะทุกคนนะพื้นขาวอยู่ไหนวะนี่พื้นขาวพื้นเขียวพื้นฟ้านะครับผมแล้วก็พื้นสีแดงนะครับแล้วก็พื้นสีแดงบวกนะซึ่งพื้นสีแดงบวกอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เว้ยมันจะมีแบบออร่าข้างบนหัวเห็นปะมันจะมีออร่านิดนึงนะทุกคนนะมันจะมีข้อแตกต่างกันอยู่นะฮะประมาณนี้เลยและคนที่เล่นใหม่ในเซิร์ฟไทยนะครับก็อย่าลืมมาทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับผม ซึ่งค่าพลังเต็มนะครับเราสามารถรับของพวกนี้ได้นะครับซึ่งตัวละครอันนี้ได้ใช้แน่ๆนะครับผมตัวพวกนี้ได้ใช้หมดเลยนะทุกคนนะในแต่ละ dungeon นะครับได้ใช้แน่ๆนะทุกคนนะประมาณนี้เลย gacha ในการสุ่มนะครับเนี่ยเห็นปะเห็นไอ้รูป shop ไหมเราก็กดเข้าไปเลยครับผมนี่ครับผมแล้วเขาจะพาเรามานะฮะเราขอดูที่ฟังก์ชันแรกกันก่อนละกันนะฮะก็คือจิ้งจอกของเรานะครับก็คือ costume นะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็มีเราสามารถแบบว่าอวยตัวละครไหนแล้วก็สามารถมาซื้อ costume ให้มันใส่ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเห็นปะโคตรสวยเลยทุกคนดูดิ ต่อไปฟังก์ชันต่อไปนะครับก็คือน้องกระต่ายนะครับผมหรือว่าอลิสเนี่ยแหละ ก็คือการเติมเงินนะครับผมหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ เอาของมาแลกเอานู่นมานี่หรือว่าแพ็กเกจมากมายนะครับผมที่สำหรับการเติมเงินนะครับผมเห็นป่ะแล้วก็มีสิ่งที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมในนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแต้ม PVP นะครับผมแต้ม arena สามารถแลกได้หมดเลยนะครับ รวมถึงมีเศษเยอะแยะมากมายนะทุกคนเห็นปะแล้วก็มีเศษแดงด้วยนะครับซึ่งผมแนะนำนะครับว่าควรมาแลกเศษแดงด้วยนะครับผมนี่คุ้มมากๆเลยนะฮะอย่าลืมมาจับจองกันได้นะครับผมระบบต่อไปนะครับก็คือระบบแม่หมอครับผมก็คือการสุ่มนะครับซึ่งการสุ่มก็จะแบ่งออกเป็น3แบบอีกเป็นการสุ่มสัตว์เลี้ยงอย่างแรกนะครับผมนี่เลยสัตว์เลี้ยง อย่างที่2คือสุ่มอาวุธนะครับซึ่งการสุ่มแต่ละอย่างมันจะมี การันตีอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้เลย แต่รูบี้ก็ใช้ต่างกันไปนะแล้วก็จะมีสุ่มตัวละครนะครับซึ่งตัวละครก็จะแบ่งออกไปอีก ก็จะมีตัวละครธรรมดานะครับผมใน rate นะฮะแล้วก็รวมถึงตัวละครที่แบบ ใช้อันนี้สุ่มนะครับผมอัญมณีนะฮะรวมถึงอันนี้นะครับผมที่จะเป็น rate ของแบบว่าตัวละครที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ก็มีทากะกับเอสปาด้านะครับผม2ตัวละครด้วยกันนะจ๊ะประมาณนี้เลย ระบบอย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวกระรอกแค่บอกว่ามันชื่อกระรอกใช่ไหมอ่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถมาซื้อได้นะครับผมแล้วก็จะมีของฟรีให้เราด้วยนะ เห็นปะ ก็สามารถมากดซื้อกันได้นะ ซึ่งแรกๆอ่ะผมก็แนะนำว่าให้มาดูตรงนี้นะครับเผื่อร้านค้าของทุกคนนะรีของแล้วได้ของดีนะครับก็อย่าลืมมากดรับมาซื้อกันได้นะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราก็จากกันไปด้วยในการตี arena อีกสองรอบแล้วกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะมาเล่น gameplay ให้ดูนะครับ และคนที่เล่นใหม่แรกๆนะครับเดี๋ยวเขาก็น่าจะแจก login 7 วันได้คารินนะครับผมก็อย่าลืมมากดรับกันได้นะทุกคนนะ ซึ่งระบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเจาะลึกไปในแต่ละคลิปแล้วกันเนาะซึ่งคลิปนี้ขอเป็นแค่มารีวิว gameplay แล้วกันนะครับผมโอเค แล้วก็เจอกันใหม่นะครับผมในวิดีโอหน้านะครับผม bye bye กันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคนนะพี่หวังมากๆเลยนะครับผม bye bye ครับ หล่อเท่จริง ๆ ดูดิ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.